คนดังก็ต้องขยันถือกล้อง
สวัสดีครับ
นี่จริงๆแล้วเขียนพญาไทอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีแก
สวัสดีดีแก
สวัสดีใคร เฮ้ยไม่ดี เอาเลยเหรอพอพูดก็ขยัน
อืม
คืออยู่ก็อยากดังเลย
ก็คนดังก็ต้องขยัน
โอ้ยแท็กซี่มึงชนกันเหรอ
ขยันถือกล้อง
ไม่ได้ชน
จะบ้า
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปพยาไม่ใช่พญาไท ไป Pattaya เราจะเดินทางไป
ถึงพญาไท
Pattaya
กลับมาพญาไทแล้ว
แล้ว
พูดผิดอ่ะ
กูและมึงเชื่อไหมถ้ากูไม่ตั้งนาฬิกาปลุกไม่มีใครตั้งเลย
ทำไมกูงดงามจังวะ
โอ้โหจะบ้า
โคตรหมา เห็นแล้วคะ
เฮ้ยรู้แล้วลืมอะไร ลืมติดขนตาอ่อนนะ
เมื่อแต่คอนแทคกี่ชั่วโมงเนี่ยยี่สิบสี่
ก็ตื่นมาใส่ไงโง่ถอดพร้อมมึง
มึง
ว่า
กูไม่ได้ถอด
คอนแทคไปอยู่หลังตาแล้วมั้งใส่ยี่สิบสี่อ่ะ
คอนแทคอยู่หลังตายมาประมาณหมื่นกว่าคู่อะตอนนี้ ตั้งแต่อนุบาล วันนี้เราอยู่ที่
ป๊อปมา Pattaya
มาก เย้ แล้วก็เล่นอันนั้นอีกแล้วก็คือแรก
สุ่ม ตอนนี้เราจะ
อันนี้ซื้อให้ใครซื้อให้ตัวเองเหรอ
อันนี้ซื้อให้แตงอันนี้ซื้อให้ตัวเองแล้วก็อันนี้จะซื้อให้แตง เพราะว่าเราจับได้ รอบที่แตงจับได้กูรอบนี้ ช่างมาเถอะไม่รู้จะพูดอะไร กูอยากได้เชอร์รี่อ่ะ
มันงง มันงงอ่ะเนาะ
อืม ถ้าได้เชอร์รี่กูเอาคืน ใช่ปะ
อะไรนะ
ถ้าได้เชอร์รี่กูเอาคืน
จะ จะเอาเหรอ
อืม เราเล่น ให้เราก็ต้องให้เลยแต่ว่าอยากได้คืน
อ๋อ
น่ารักมาก
อันนี้อันนี้มีแล้ว
อุ้ยนี่หนัก
มีอีนายกบ้านกูไม่ได้อยากได้
อืมแล้วกูเปิดตัวแรกได้นี่เหมือนกันค่ะแล้วกูกรี๊ดแบบดังมากเพราะกูไม่อยากได้
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ตู้มันเหรอ ยังไงดีวะ นี่ก็แน่น
หมา
แน่นๆน่ะต้องไม่ใช่ อีโดจาแคท อีโดจาแคทต้องแบบ โหวงเอานี่ดีกว่านี่โหวงโหวง แต่กูว่าแต่งได้หมาเพราะมันหมา
หมาก็น่ารักนะ
ใช่
หนูน้อยหมวกแดงก็น่ารัก
อยากได้หลายอย่าง
อันนี้คือเราโชว์ได้ใช่ป่ะแบบ
โชว์ได้โชว์ได้
เราไม่ได้ปิดกันเนาะ
ใช่ไม่ได้ปิดกัน เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะพันสาม
เอ้ยอีเป็ดนี่น่ารักอ่ะ
พันสามน่ารักจัง
ดูดิ
เดินไปไหนทำไมไม่เห็นไอ้แตงหืมยาว แม่งจะบ้า
เอ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
ทุกตัวเลยเนาะ
ปกติไม่ค่อยมองอีคายเบบี้น่ารักเลย เหมือนมึงบ้า
ลองลองขยับ
ถึงโรงแรมแล้วดีใจมาก
อืม
เพราะว่าเจอลี่เหรอ
มันไม่เชิงขี้อ่ะคือกูเปิดไปใช่ปะแล้วตรงข้างล่างมันเป็นเหมือนตอนแรกมันสีสนิมเว้ยแล้วกูก็เออช่างมันเดี๋ยวเอาเอาที่ฉีดฉีดมันกูเลยเปิดส้วมโอ้
ขี้เหรอ
มันเป็นกูว่าเหมือนน้ำเยี่ยวอ่ะแล้วมันก็เป็นทิชชู่อ่ะมันก็จะป้าทิชชู่อยู่ในนั้นอ่ะกูว่า พี่แม็กบอกเขาน่ารักเพราะว่าพี่เขาให้มาเพราะว่ากูเยี่ยวตั้งแต่ขอบคุณค่ะขอบคุณแตงนะคะผลิตภัณฑ์นี้นะคะ นีเวียทาใต้วงแขน
จริงเหรอ ไม่จริง
ไม่จริง อันนี้เป็น hand cream ป่ะเนี่ย
ใช่
จากประเทศไต้หวัน
แต่ชาร์จอยู่ไหน
พี่เป็นคนหยิบมา
มึงมันเสียวอยู่นะ อ๋อ มึงแต่กูไม่เห็น กูไม่เห็นจริงๆ
อะแดปเตอร์มีแต่สายอ่ะ
อีบ้า
โอ้ my god
จะต้องซื้อ
กูว่า
เฮ้ยไม่กูก็เปิดอยู่เฮ้ยมันเห็นนี่หว่าแล้วกูก็มองมองข้างบนนะมองฝักบัวแต่แม่หมูมันตะโกนมากูเลยงงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป ค่อยไปดูก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูก่อน
ทำไม
เดี๋ยวก็ก่อนก็ได้
ตะโกนอะไรวะ
อีแตงโคตรบ้า
ไม่ตอนกูเยี่ยวกูก็เห็นช่องนี้กูก็ยังคิดเลย
เราจะมา
ของนี่ไง
กูตอแหล
อ่า เราซื้อ Pop Mart มาแลกกันอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมา
เอา ไม่เราต้องซื้อดีมูไง
เราจะมาเปิดกันจ้า
กูไม่ได้ซื้อดีมู
ตึ้ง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  มาดิใครเปิดก่อน
ไปเริ่มก่อน
ไอโดให้ใครนะ
ให้พี่แม็ก
เออ
หรือต้องเป็น
นี่นี่นี่วนนี้เลยปะเนี่ย
เอองั้นก็ได้ทางนั้นก็ได้อ่ะ
ให้พี่แม็กมา
ขอบคุณนะ เย
สโนไวท์
้
โมไว้
สโนไวท์
เย้ ไม่ใช่ของกู ไม่ใช่ของกู
คืออะไรวะ
อะไร อันนี้เหรอ
เอออันนี้ว่ะ
ไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของกู มั่วนะคะมั่ว
กูบอกว่ามันไม่ได้ซื้ออันนี้หรอ
ต่อไป
ไอ้ดูไอ้หมู
อ่ะมึงให้ใคร
เอ้ยต้องไอ้หมูวะหรือว่ากู กูใช่ไหม
เออใช่
อ่า
แข่ง
อันนี้ มีกะเยี่ยมมากบอกว่าอยากได้อันนี้ ให้มันบอกเดี๋ยวเดินไปบอกให้แล้วมันก็เดินหายไปไหนก็ไม่รู้
เอาเลย ที่ไหน
ก็อัดวิดีโอไม่ต้อง
อีนี้
นี่ไง
ของข้างนอกเต็มอยู่อ๋อเออ
ตัวอะไรวะ
เอออัดไว้เพราะว่าพี่แม็กเคยได้ของมาหกแล้ว
เซนเซอรี่ไม่มี
นี่ไงเขาอัดแล้ว
ก็นี่ไงเราอัดไว้แล้ว ตั้งแต่เริ่ม
อุ้ยขาด
มึงอยากได้ตัวไหนนะแม็กอะ
ตัวนี้ตัวที่สี่
โอเค
หน่อไม้อะข้างใน
อ๋อ
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยตัวนี้กูอยากได้
น่ารักอ่ะตัวอะไร
กูอยากได้ตัวนี้มึงแลกกับสีชมพูไหม
มังกร มังกรหยก
ขอดูของตัวจริงหน่อย
สวยเหมือน
โอ้ยเนี่
เออมันเป็นหยก
เหมือนหยกจริง
ย มือเลิศมาก
ก็ไม่แต่ แต่ถ้ากูซื้อเองเนี่ยกูได้ซ้ำนะเนี่ย
จริง นี่ให้เห็นในกล้องนี้ก็ได้เดี๋ยวไม่เห็น
ไปค่ะ
แกะแล้วมันจะลั่นลงมาเลยปะ
โอ้ยเสี่ยวปีอ่ะ
เฮ้ยตัวมันบวมว่ะ
คือวิดีโอเนี้ยเซ็นเซอร์ยับ
จบไปมาก
แกะเลยแล้วกันเนาะมัน
ใช่ หมูแดง โอ้
อ้าวไม่ออกสีเหลือง
เฮ้ย
ได้ตัวอะไร
อะไร
ตัวเหลือง
เฮ้ย
ใช่อยากได้ตัวนี้แหละ
อุ้ยน่ารักนะ
มาไอที
อุ้ยน่ารัก
ฉันฉันเคยได้ตัวที่มัน
ไอทีเอออิด
มันเป็นถุงปลาทองอ่ะแม่งยืนไม่อยู่เลย
ถุงกระทอง
อ๋อ
เฮ้ยเรารู้ไหมคอคอเนี้ยไอ้คอนั้นตอนเนี้ยแพงมาก
หงายหลังตลอด เหรอ
อืม
แต่ฉันเอากาวร้อนแปะคาเลย
หรอ
<laughs> เพราะมันยืนไม่ได้
เอ้ยน่ารักตอนแรกบอกเป็นตัวแรกที่ชอบนะเนี่ย
มึงแล้วกูมีแล้วตัวหนึ่งคือตอนนี้กูต้องหวังให้มันไม่ซ้ำ
ใช่ อ้าว
ตอนแรกขยับนะบอกว่ามันหนัก หมา
อืมกูได้ซ้ำอ่ะ
ไม่ตามสวย
ไงดูทรง
มึงอยากได้ตัวไหนเนี่ย
กูอยากได้ฮูดแดงอ่ะแต่ว่ามันไม่น่า
แดงคือไหนวะ
ดูไม่ออก
ยิงเลย
ดูไม่ออก
ดูไม่ออก
ไหนคือแดง
ปึ๊บ
เขียว
ไดโน
ไหนเหรอ
เออไดโนเสาร์น่า
เสาร์
พูดเหมือนกันแต่เขียว
รัก
ไม่ซ้ำแล้วกูอีตัวที่กูมีแล้วก็คือเป็นอีกระป๋อมเนี่ยเหมือนกัน
นี่ไงอันนี้
อีกแล้ว
นี่ไงกระปอมปากเบิร์น
อ๋อ
ได้กันปะ
กระป๋อมกระป๋อมปากเบิร์น
เอา
กระปอมปากเบิร์น
ลุ้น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 
ไปต่อไปตา
อย่าเป็นสโนไวท์
นั่นอะไรนะ ถนน
เออ
ถนน
หรือว่าจะเป็น
สตรี
สปีกเลส หรือว่าจะเป็น
มีมี accessory ข้างในปะ ไม่มี accessory เลยน่ารักกว่าตัวเนี้ยเห็นที่แม่บอกไม่อยาก
ไม่มี
แต่กูชอบอลาดิน
ได้
จริงเหรอ
อืม
เอาจริง
ได้ปะ ไม่ได้เขาพี่ก็
ไม่เอา
เฮ้ยแต่ฉันว่าไอ้
ชอบเหมือน
ลาพันเซลกับเนลมันน่ารักนะ
หนักทุกตัว
เฮ้ยแต่เราไปกี่ตัวมันไม่ซ้ำหรอก
ใช่มันเลือกเลือกไม่ได้อ่ะ
ไม่เจอเฮ้ยแต่เราไม่รู้นะ
อืม
เฮ้ยแต่ว่า
อืม
จัสมินมีเจ้าชายด้วยงงมากเอ้ามันก็มีเจ้าชายมันดิ
ใช่
แอเรียลจัสมิน มึงเดามึงเดาก่อน
อะไรก็ได้ที่ไม่สโนไวท์
อืม
เออ
ใช่เพราะฉันเกลียดสโนไวท์
ทำไม
อืม
แล้วมันก็พูดออกว่าสโนไวท์
อยากอยากจะอยู่กับ
ไม่ใช่แค่เอาคอนเทนต์นะ
อุ้ย
เห็นแล้วเหรอ
อัดครีมได้ด้วย
ยัง
เอา
แกแกแกต้องทำอย่างนี้แกต้องเปิดออกมา
สงสาร
ปึ้ง
ให้เราเห็นก่อน
เฮ้ยสีฟ้
เฮ้ยเฮ้
อุ้ยไม่เห็นแล้ว
า
ย
สีฟ้าคือเปิด
อุ้ย
แอเรียล เป็นไง
บนดิน
มือกูแม่นไหม
เฮ้ยมันมีฉากด้วยนะดูดิ
เปล่าไอโดจ้ะ
น่ารักอ่ะอ้าวที่กูบอกว่าที่กูบอกว่าเอาอันเนี้ยไม่ใช่อันที่กูเลือกหรอ
นั่งก่อน
เอ้ยใช่มึงเลือกมึงเลือกมึงกระโดดมาบอกว่าอันนี้
มันมีตัวเฮ้ยแต่อันนี้ก็ตึงไปเนี่ยใช่ปะ
แอเรียล
มึงก็ต้องได้บัตรดิ บัตรละเอีย
เออ
ตูดอเมริกา
ตุ่น
เฮ้ยกล้องเลย
เฮ้ย
เจ้าหญิง
หรือจะได้ไดโนเสาร์วะ
วูดดี้
ดูเขาอีกแล้ว
เฮ้ยไดโนเสาร์อ่ะ
ใช่นั่งคว่ำ
ยังไงก็คู่กันกับพี่หวาน
เขียวย่อเหรอ
เออ
เออ
เฮ้ย
มา
อะไรเหี้ย ไอ้เหี้ย
ตูดอเมริกา เป็นภาค
เฮ้ยบาลาเยียมันสวย
ภาคที่คนไม่สนุกที่สุดรู้ไหม
มันพันผ้างั้นนะอะไรติดผ้า
ไอ้นี่ไงไอ้
เป็นซอมบี้เหรอ
แมว
ฮาโลวีน
อ๋อ เอารู้เลยนะ
รู้เลยอะไรอะตาคว่ำ
นี่ไง
เออว่ะ มึงตัวเองมันแม่งจริง
อยากได้ตัวนี้
พูดแดงเหรอ
รู้เลยนะบอกแล้วรู้เลยหมูแดง
หูแดงหูแดงหูแดงแดง
อะไร
แลกกันมาแลกกันมา
ไม่น่าแก
เฮ้ยแกะแกะไอ้นี่ แกะไอ้นี่ดิแกะเทลาบี้ดิ
อะไรนะพี่เออรู้ดิ
นี่สีม่วง
อันนี้ตัวอะไรนะลืมนะ
แล้วแกไปถ่ายรูปจริงๆนอน
โอ้โหโอ้โห
เราจะไปทะเลก่อนใช่ปะ
ไปทะเลก่อนปะหรือว่า
ค่อยกลับมาว่ายน้ำ
ได้แล้วแต่
ว่ายน้ำเสร็จก็ไปนี้ต่อ
แต่ทะเลถ้าไปตอนนี้เราติดเลยนะหนักเลยกว่าจะเราจะเข้าหาดได้
หรือถ่ายแค่ตรงนี้
ได้อุ้ยอันนี้ตัวนั่ง
อุ้ยคนนิ่มอ่ะ
ตัวนั่งก็เป็นโผล่ป่ะเนี่ย
โอ้บอกแล้วโอ้
แกะนะ
มา
เออมันแค่ตัวโพแต่ว่าหนูไม่อยากได้โพสุด
เฮ้ย เหมือนจะ
สีอะไร
สีเหลือง
ว้ายเหลืองจริงน่ารักอ่ะ
ว้ายแรงมาก
บีบที่มุกหน่อย
เบื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูซื้อเพราะว่ามันบีบได้
ขอลองจิ้มกลมๆมึงบีบ
แตกโกะ
ไม่มึงบีบ
เป็นยางเฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยเออ
เฮ้ย มันร้องไห้
มันชื่ออะไรวะ
เฮ้ยพี่คู่กันอีกแล้ว
เฮ้ย
โต
อีตาย
เฮ้ยตัวนี้น่ารักนะ
นี่
เฮ้ยมันน่ารักอ่ะ
ยิงกีวิงกี้
หมามาก
ดิฟซี
ทำไมไม่มีเสียงมันถ้ามีเสียงวิ่งจะน่ารัก
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หาดแล้วไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนอกจาก เอ้ยหลังจากที่ แกะกล่องสุ่มไปแล้วก็แบบ ถ่ายรูปเล่นอยู่ที่ห้อง แล้วก็เดิน ไปที่สระน้ำแล้วก็ไม่มีที่แบบ ไม่มีที่โล่งๆให้เราแบบว่าถ่ายรูปเล่นหรือว่าเล่นน้ำเลยเพราะว่ามีแต่แบบลูกเด็กเล็กแดงแบบท Trip ครอบครัว ตอนเราก็เลยมาหาด แล้วก็คนเยอะมาก คนคนเยอะมากเฮ้ยถูกขึ้นจมูก หน่อยวะ ตอนนี้เราก็มารับประทาน หมูกระทะ แบบ เอือดเอือด โคตรจะเอือด กินแมงดาด้วยเหรอ
เฮ้ยเรือระเบิดปะ
พี่กินแมงดาเหรอ โคตรจะเอือดอ่ะ
แม่งคนตก
เฮลมี เอาเอาปูมาแปะตรงนี้ป่ะ เอาปากกามา
พี่กินแซลมอนยังอร่อยนะ กินยัง อร่อยมาก
อ้าวของข้าวมากมาก
โคตรร้อนอ่ะ เอือดมากอ่ะ เอือดปะ ตอนนี้เรารับทานเสร็จแล้วทุกคน นี่
โอ้ยสองแผ่นกล้องไวมาก รวมกันมาก โอ้
โคตร
เก่งว่ะมันต้องถ่ายตรงเลย
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย พอพอสมแล้วเอาใหญ่
ตืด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 
นี่กูเจ๋งเนี่ย
How you like that ไม่รู้ว่า
ชวน ทิ้ง
ที่ไหนอ่ะเออเออเออ
อันนี้คิวดิสเลิฟปะ
ฮะ
คิวดิสเลิฟปะ
ใช่ ใช่ปะวะไม่ใช่ How you like that ที่เจนนี่เป็นไง
น่าเยี่ยมอ่ะ
ดูผู้หญิงแก่ เจอกันที่โรงแรม ตอนนี้เราอยู่ที่ ใกล้ๆที่พักแต่ว่า เราจะเดิน
หน้าอย่างมอมเราต้องเก็บขยะกูก็มองเงี้ยมองกล้องเงี้ย
เราจะเดินไป เราจะเดินไปอ่า
ไปไหนก็ไป
เซเว่นนะคะเอ้ามันก็ไม่ไกลเนี่ยนึกว่าไกล
ใกล้ๆโอ้โห
นู่นไม่นึกว่าเซเว่นนู้นแต่มันมีตรงนี้
มันคือเซเว่นเหรอไม่น่าใช่เซเว่นนะ
ตอนนี้พี่ พี่เจนก็ปลีกตัวไปอาบน้ำแล้วก็ปัสสาวะ
ไอโดนเสียชีวิตกี่โมงนะ
ได้แล้วก็ไปเสียเลยอาบน้ำเสียจบ
เสียตัวเหรอ
ใช่ ก็กูเซ็กซี่เอานะ นี่ทุกคนแล้วก็มาเล่นคอนเสิร์ต หลังจากที่เราถ่ายรูปโซโซกันที่ชายหาดแล้วก็มาเป็นกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
เรากลับมาเป็น
มัน
เพลงฝรั่ง
อืม นี่ทำขี้มูกใส่ผ้าเขาเลยเหรอ
ใช่ดูแบบหน้าสด เนี่ยมึง
ชีเออเขามีทิชชู่นะ
ใช้แล้ว
หมดละ
ยังใกล้แล้ว
เออใช้เถอะ จะซักให้เขาอะ
เสมอเสมอ
นี่น้องโมโม
เนี่ย
จำน้องโมได้ปะ
จำได้โมโม โมโมร่างคนเหยียดไปแล้วอะ
ฮะ อะไร
บิดดิ้ง
อยู่ในตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้ จะดิ้งเลยเหรอ เฮ้ยอีไวรัส
มันมีแก้วเหรอ
ถ้าเขาเปิดโดชีแล้วเดี๋ยวบอลเกนก็มา
If you try just a little more time นั่งพื้นหรือว่า
ตกหรือว่า
ไม่มันจะเงียบ
ตัวได้เฉย
คุยเรื่องจักรแล้เลย
พี่ไม้ดูดจักแร้ ดูดขนจากจักแร้
ไอ้เหี้ยนี่กูบอกว่าจักรแรกก็เป็นหนังไก่หนังไก่
ไม่ก็กูถาม
บอกเลยเหรอเลยเหรอ
ก็กูถามไงว่ามึงถอนหรือว่ามึงโกน
ก็กูถอนกูดูดแล้ว
ดีดีดี เนี่ยแบบใหม่สัตว์คนแรกคนแรกอ่ะ
แล้วกูตุ้มแบบ
ไม่ใช่แค่คนไทยคนแรกคนแรกของโลก
ดูดจักรแล้ตัวเองอะ ดูดขนอะ
เลยอ่ะก็ถอนแล้วมันจะเป็นพิษอ่ะ
พิษสุนัขเหรอ
เออสวยมาก
ทำไมบอกแล้ว
ขอบใจพวกมึงมากที่ถ่ายรูปให้
ดีใจปะ
เสียใจอยู่
น้องนัดรวมตัวนะเพื่อถ่ายรูป เต็มปะ
ช่วยกันเหรอช่วยกันแบบ
อืม
นี่น่ารักอ่ะ คือพาคนแรกอ่ะ
กูถ่าย
อ๋อไม่น่ารักอ่ะ
กูถ่ายให้มึงเอง
เฮ้ย
ไม่ได้อยากฟังเกม
เฮียที่วอล์กอยู่นั่นแหละ
โอ้ เต้นดิ
ไม่
กูเมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงอะต้องหน้าที่เต้นมันเป็นหน้าที่มึง
เออ
ก็เพลงมันยังไม่โซะ
แล้วเมื่อกี้แบบ
ไปแต่งสีรูปเลยนะหน้ากูตอนนี้ หน้าเฮียมาก เข้าใจคนหายใจไม่ออกปะแล้วกลืน
กูมันโคตรตำนานอ่ะ
ไม่โดนลิขสิทธิ์นะนี่คนเฮีย
อืมใช่ กูถ่าย
เยอะ
มูเกล
อืม
ฉันชอบมูเกลสุดเลยอ่ะมันแบบ
จริงกูเป็นแฟชั่นอ่ะ
จีดากอนเมืองไทยอ่ะ
เออ
คนเขาก็ถามหาอยู่ว่าจีดากอนอยู่ไหนไม่เห็นเจอ
ตัดคลิปดิตัดให้มันสั้นๆอ่ะแล้วก็ลง เช้าแล้วทุกท่าน รับประทานอาหารเช้าที่โรงแรม
เห็น อะไรนะ พี่หลิมบอกคนเล่นไม่เยอะ
อันนี้พี่เจนไป เอาอะไรเพิ่ม แล้วฉันก็คือ
เดี๋ยวค่อยโทรไป
โคตรจะพลังความหิวอ่ะ
วันเดียว
จริงเหรอ <laughs> มนุษย์ป้าวิ่งแต่ วิ่งใส่พนักงานเหรอ วิ่งใส่พนักงานเหรอ อย่า เก๋เวอร์ ฉันถามว่า วิ่งใส่พนักงานเหรอ บอกว่าเดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อน <laughs> แล้วก็เดินไป มา
แกเป็นแบบ Animal Abuse อะแกจะกินปลาคาร์ฟอะ
เราอะ
พนักงานเขา
พนักงานนั่งแบบไหน
ชอบ
นั่งแบบไหนก็ได้ โต๊ะนั่งแบบเจแปนไหมล่ะ
ในน้
ได้ก็ไปนั่งรถ
โต๊ะเจแปน บอกว่าอยากได้โต๊ะเจแปน
นั่งแบบเจแปนเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ น่ารักเลย
ำใช่กลางเกาะ
โคตรจะงามอ่ะ
แต่เรา
หมา
บอกว่าอยากได้ที่นั่งบนเกาะ มันก็ยังไม่หาด้วยของตาดำมาก ใช่
ทำไมเมื่อกี้เราไม่ถ่ายหรอ
โอ้ยใครจะรู้เกิดจังหวะนั้นมันก็ตลกว่าอีสัตว์
ทำไมเมื่อกี้กูไม่ถ่ายวะเสียใจอ่ะ เขาเอาปลาคาร์ฟให้เรากินนะ หันมาขำ
เขาแบบ จดออเดอร์อะไรไม่รู้แล้วแล้วมันก็เดินผ่านแล้วก็บอกว่าเข้าปะคะ แบบแล้วก็เขาก็ขำแบบอ่ะ ในใจคงแบบบ้า มึงมันไม่มีใครเดินมาแล้วก็อยู่ดีๆก็มาพูดกับพนักงานแบบนี้ ทำไมตอนกูมากับป้าแล้วแบบเขาดู กระตือรือร้นในการมารับเราก็ดูเป็นหากันแล้วนะคนเยอะ
ก็คนมันเยอะไง บริการไม่ทัน
ควายมึงดู
ทำไมอ่ะ
พนักงานก็เยอะ มันมีแค่เนี้ยเหรอ อันนี้ดูสีผมพวกเราเดี๋ยวแม่งก็จะคนละโหดเฉดกันหมดเลยอ่ะ แล้วไม่ถ่ายตรงด้วยอ่ะ
จะถืออีกนานไหม จะถ่ายอีกนานไหม
จี ที ที วี
อันนี้อะไรมุมมองมะพร้าวเหรอมุมมองมะพร้าวตี
ตืด ตืด
มะพร้าวสายลับ
ตืด ตืดตืดฮ่า How you like that
อายุไรแก
ห้าค่ะ เปิดแล้วเดี๋ยวนี้
เฮอริเคนเฮอริเคนไวกิ้งเฮอริเคน
เล่นอยู่ แล้วที่เคยดูคลิปที่มันเล่นแล้วมันแบบ โอ้ ล็อกนี้ก่อน
ออกมาเป็นเละ
เละ หมดเละเละ
ไม่ได้ถ่ายตอนสวยเลยอะ
แต่ว่าอากาศดี มึงกูไปเอ๊ะเราว่าไปกันหน้าหนาวดีกว่าเอาหน้ามันดูเบอร์แบบ
ไปไหน อ๋อ
ไม่ร้อน อืมอย่างเราจะได้ไม่ออกมามันก็
สวนสัตว์
Thailand
น่าน่าจะปลายปีอะ
แต่อันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่เรากูไปทีไรกลับมากูเป็นไข้งง
เย้ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวกลับ
อะไรดีอ่ะ
กรุงเทพมหานครละ ใช่ป่ะไก่
อันนี้ก้อนหินอันนี้ก้อนกรวด อันนี้คนนิสัมภเวสี นี่ผีตายโหง ร้อนนะยืนหนึ่ง
ร้อนปะ
พูดหนาวอ่ะ
ตอนนี้เราเรากำลังกลับไทยแล้วทุกคน แล้วก็แวะปั๊มแล้วก็จะไป นั่งเล่นแอมะซอนใช่ปะ
แอร์ว่าซอน
แอมะซอนอยู่นู่น
เฮ้ยมีกล้วยทอดด้วยอ่ะเธอ ซี ซี ที วี แต่มันจะมีพวกแก้วพวกอะไรขายแบบ
เคย ฉันเคยเข้าแต่ Family Mart ฉันนั่งรอนะ หมา